โอเคนะครับก็สวัสดีพี่เดย์สวัสดีน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
คลิปเมื่อกี้ตบพี่เดย์มาแล้วเดี๋ยวคลิปนี้พี่เดย์น่าจะตบนะครับเมื่อกี้ทอยเต่าแล้วพี่เดย์เริ่มก่อนอีกแล้ว
โอเค start call และ draw call ไม่ได้ อืม จั่วมาเป็นใบนี้ อ้าว วาง Nexus เมื่อวางจั่วครับ มือเพิ่มทำอะไรไหม
ไม่ทำอะไรครับ
ได้อะไรมา โอเคผ่านครับ
คอ draw Nexus แล้วผ่านเลย
อันนั้นอะไรเอ่ย
อาณาเขตแห่งเทพผู้ชั่วร้าย ก็ทำให้อัลติเมทลงแบบไม่สนเงื่อนไขได้นะ แล้วก็เลเวลแรก
โอ้โหเด็กอนิเมตนะ
ใช่แล้วก็สี
คอ
และ gem ของ Nexus นี้เป็นสีเขียวด้วย
โอเคครับ ยอดไปเลยเดอะ ultimate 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 อืม จ่ายสองช่วย มือเพิ่ม ทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
โอเค อืม อ่ะจ่ายสองครับ ตอนนี้เมื่อลงครับ เมื่ออัญเชิญครับ อ่า โม่สามใบครับ หนึ่ง สอง สาม หยิบสปิริตม่วงได้หนึ่งใบ คิดก่อน เอาอะไรดี ขอประนะเอาไปนี้ครับ ไปนี้ขึ้นมือนะ
ครับ
โอเค ผ่านเลย
พลังเท่าไหร่อ่ะตายมีอะไรไหม
ตายไม่มี พลังสามพันเท่านั้น น่ารัก
ก็ต้องลองเสี่ยงสักหน่อย อันทาร์อันทาร์ ตีเช็คยูทิกเกอร์
คอร์สเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
คอร์สคอร์สหกคอร์สหกตัวนี้
คอร์สหก เช็ค คอร์สแปด
อุ้ยตัวโดลิมิต
ทำไมทำอย่างนี้
<laughs> อ่ะก็ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอะไรขึ้น
ไม่เกิดอะไรขึ้น โอเค พีพี
บี พี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอ้รับไลท์เลยอย่างงี้ เจมเดียวนะ
ครับ ผ่านเลย
เจมเดียว start call draw refresh โอ้โห เจมเดียว ได้อะไรบ้าง ได้อย่างนี้ อืม คอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเม็ด เจ็ดเม็ด Nexus Nexus ดูมีปัญหา
อืมจริงๆก็
อืม นี่ก่อน
มีช่วงระยะหลังอะนะ ระยะแรกไม่ค่อยมีปัญหาระยะหลังอาจจะมีปัญหา
อ่า ลงครับ ลง อันนี้อัญเชิญ เลเวลสองไปเลย จะได้ระเบิด Nexus
โอเคเน็กซัส
ของคู่แข่งนะครับผม
เน็กซัสหาย
อันนี้โม่สี่ใบนะครับ ตัวสอง
เน็กซัสหาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวสองใบ หรือเพิ่มทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำอะไรครับ
ไม่ทำอะไร อันนี้ สอง สาม สี่ สี่ อืม จ่ายสี่ ไปก่อนละกัน Thinking ก่อนนะ ถ้าแบบนี้ อืม
อัลติเมทอยู่ใน drop แล้วผมสบายใจแล้ว
<laughs> จ่ายสอง โอเคแหละ น่าจะได้ อืม Excel เลยครับ จ่ายสอง ขุดมังกรมรณะหนึ่งใบ มังกรมรณะ นี่ครับ
อ๋อโอเค
ตัวนี้เมื่ออัญเชิญครับ จะได้จั่วสองใบ แล้วก็อัญเชิญไม่จ่ายคอร์สเบฟบนมือหรือใน trash นะครับผม ที่เป็น Imagine ใน
อืม
trash นะครับ ไม่มีเบอร์เซตใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอัญเชิญ แล้วก็ส่งคอทั้งหมดของ Ultimate นะครับ ไปลง reserve ครับ
reserve เหรอเข้าสู่สลายไปเลยเนาะ
ครับผม โอเคครับ รวมร่าง คอร์สหกขึ้นไป อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า gem โอเค
อืมแน่นๆเว้ย
จะตี จะตี
เอาเลยเอาเลยไม่ทำอะไรแหละ
หนึ่ง gem
หนึ่งเจไหมแฟด
ครับ
แฟดไม่ได้เลยนะขอเม็ดเดียวน่าเกลียดเกิน
ครับสอง gem ไอ้ยอันนี้หนึ่ง gem ตี
โอ้โหถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเขาจะปิดด้วยสามเจม
ครับกันไหมครับ
ไม่แฟดไม่แฟด
ครับผม
มันไปแล้วไงอัลติเมทไปเกิดแล้ว
อ้าวสาม gem ตี
อ่ารับเลยรับเลยอ่า
ไป โอเค
ก็ถือว่าเรียงถูกนะเรียงถูกถ้าเอาสาม gem ก่อนก็จะมีเม็ดคอไว้แฟดก็ต้องจากน้อยไปมากนี่แหละครับนะเป็นเรื่องปกตินะครับ น้องๆดูไว้นะครับคนเล่นเป็นก็ต้องเรียงแบบนี้แหละครับอย่าไปเรียงเอา
ครับผม
gem มากก่อนนะน่าเกลียดนะครับ
อ่า ก็ถ้าปิดได้ก็ปิดเลยครับเพราะว่านานกว่านี้อาจจะเสียเปรียบได้
<laughs> นานกว่านี้พี่เดย์ก็อาจจะโดนอันทาร์กไถไปเรื่อยก็ถูกต้องแล้วแหละครับ ก็โอเคนะสบายๆเล่นเล่น
เออได้แก้มือจริง
เล่นกันแบบอย่างนี้แหละครับเออเกมมันพอ Imagine ตัวใหม่มาเนี่ยสอง gem เนี่ยมันเร็วขึ้น มันก็
ๆครับ
อ่าทำให้เราบางทีเราก็เล่น เล่นเกมเร็วแหละแหมน่ามีสาม gem ขยับมาดองไว้ตาหนึ่งแหละเป็นผมก็ตีแหละ <laughs> สาม gem มัน
ปิดได้ปิดแล้วดิ
เออสาม gem มันยั่วน้ำลายเหลือเกิน
พอดีเป๊ะ อืม อืมบังเอิญว่าไถ่แล้วมันโดน Imagine สอง gem พอดี
อืมอืมก็ถือว่า
อืมก็เลยปิดได้พอดีเป๊ะ
ถือว่าโอเคนะครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะก็เอาไว้โอกาสหน้าได้ได้รบกวนพี่เดย์อีกนะนานๆทีนะครับนานๆครั้งนะครับพูดภาษาเมื่อกี้ติดภาษาใต้นิดนึงนานๆครั้งจะได้มา duel กันสักทีนะเพราะว่า duel กันบ่อยเดี๋ยวก็จับทางกันติดนะมันก็จะไม่ดี
จับทางได้หมดแล้วแต่ว่านะแล้วแต่การจะขึ้นมือไม่ขึ้นมือหรือเปล่าเพราะสไตล์ deck มันก็คล้ายๆเดิมอ่ะมีของใหม่มาแล้วก็ค่อยๆปรับไปครับ
อืมอืมใช่ใช่ เดี๋ยวเอาไว้อ่า
อ่ามี Imagine มาสองเกมก็ปรับมาก็ได้ปรับแบบว่าเออถ้าถ้าปรับแนว deck ใหม่มันก็โอเค
เอาไว้ค่อยค่อยเติม promo หรือว่า My Turn บ้างนะอาจจะมีได้ใช้ของใหม่บ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเคขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงมีโอกาสหน้าก็ค่อย
ยังไม่ได้ลงนะโดน nerf
ค่อยว่ากันโดน nerf นะครับอ่าเพจ พี บี ห้ามลงตัวเองนะครับห้ามลงเทียมาโดนะครับไม่ได้ไม่ได้ แต่จริงก็เพื่อการ loop แหละครับจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกจริงๆตัวมันก็โอเคอยู่แต่ว่า
nerf ก็ใส่นะครับยังเก่งอยู่
เพื่อเพื่อการ loop เพื่อการ loop โอเคนะพี่เดนะก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับนะก็ขอบคุณมากๆนะครับมีโอกาสได้เล่นกันอีกนะครับสวัสดีครับ
อืม ครับ ครับสวัสดีครับ